สวัสดีครับวันนี้ร้านไพวันจะพามาชมจักรา JUKI นะครับตัวนี้เป็นมือสองแต่สภาพ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมสภาพสวยเลยทางร้านเปลี่ยนหน้าโต๊ะใหม่ให้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้เราใส่เป็นมอเตอร์ประหยัดไฟให้ลูกค้านะครับเป็นของยี่ห้อชาริสามารถ set speed ช้าเร็วอยู่หน้ากล่องได้เลยนะครับความเร็วสูงสุดของตัวมอเตอร์ตัวนี้อยู่ที่ 5,000 รอบเลยนะครับ Made in Japan เลยนะครับผมรุ่นของเขาคือ MF-7723 นะครับผมรุ่นนี้ มีเราสามารถทำทั้งได้ทั้งเป็นลากุ้นลาชายแล้วก็ลาโรยนะครับผมแต่ตัวนี้ ทางร้านก็คือตั้งเป็น3เข็มเป็นลากุลไว้ ถ้าลูกค้าสนใจก็จะเป็นลาชายก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับผมรุ่นนี้ สีเดิมๆสวยๆเลยนะครับ โอเคเรามาฟังเสียงนะครับผม เสียงนิ่มนะครับตัวนี้เห็นไหมครับ เสียงนิ่มมาก นะครับ สีเข็มสวยนะครับ ได้บนได้ในนี้ได้ล่าง อันนี้เราใส่เป็นด้ายเย็บทั้ง3หลอด โอเค นะครับ ลูกค้าคนไหนสนใจก็เข้ามาลองสินค้าที่ร้านเราได้เลยนะครับร้านไพวันเราอยู่ที่เพชรเกษม69 เขตหนองแขมกรุงเทพมหานครนะครับวันนี้มีแค่นี้ครับสวัสดีครับ